ไม่ไหวอะไรเฮีย กูเพิ่งมาเล่นเนี่ย
น่ายิงก็ไอ้ พี่หมวยเนี่ย
โอ้มาเถอะใครก็ได้ตอนเนี้ยขอกลับมาเล่นกัน
เยสเยส คุยแล้วด้วย
เห็นไหม
ถึงฝันมันจะไกลไม่เป็นไรกูต้องเอื้อมไปอีกอุปสรรคมาแค่ไหนกูก็ไหวเพราะว่าเครื่องกูติดคุยและไอสัตว์นี่ปัจจุบันไม่จมปักกับเป็นเรื่องอดีตกูยังคงโฟกัสต่อเนื่องไปอีกแต่งรำให้สัมผัสให้มันเชื่อมกับ beat มึงไม่ชอบกูมึงก็เลื่อนไปดีจะแรปมึงก็แรปมึงจะเอื้อนมึงก็เอื้อนไปดีแล้วกู run กันทุกแนวจะเป็นแถบแล้วว่าโอแล้วตั้งแต่เกิดจนกูเติบจนกูโตแล้วถ้าตายกูไม่ซ้ำมึงก็สี่ rainbow มาดูกูดึงกูไปคิวเขาเรียกวิถีเอนโซทำหน้าโบดคิวให้มึงแดกอีโนมีผัวมีผลแล้วบ่หัวมีโนปากมีหมาในสมองมีโคงบอกเพลงกูไม่ดังโถยกำมาดูที่โฟไอสัตว์มาหุบปากไอ้กากเถียงพ่อเถียงแม่มึงดูไอ้เหี้ยไอ้บาปทำตัวหยาบๆโดนกูซัดที่ปากช่วยอยู่นิ่งๆอย่าไปพลาดีกว่าไอ้สัตว์และพลังกูเต็มร้อยไม่ต้องชาร์จอีกพวกกูบรรจงเขียนรามมาตะคูแบบว่าคลาสสิกคำกูอย่างคมเยือกเย็นเหมือนกับอาร์กติกแรปโคตรใหม่เร็วแรงยิ่งกว่าฟาสสิบความกูเฟี้ยวโคตรสแวกแกคำศัพท์มึงยังกระเจียวก็แดกมันแรปแรปตีนกูมึงเอาไปเคี้ยวอร่อยดังจอบแจ๊บแม่มึงตื่นมากลางดึกเพราะเสียงดังจอบแจ๊บแล้วพลังกูจัดเต็มแบบว่าทรงเครื่องคิวกูเลิกก็เต้นอยู่ในดงอยู่ในวงเชือดฝันไม่ได้จะเป็นแต่ไม่เป็นไรกูยังคงเอื้อมโลกกันหมดเพลงปิดเองไม่ต้องมีคนเชื่อเปรียบกูไป เอ เค เพิ่มมึงแค่อัดลมเปลี่ยนจากกระอัดเพลงสับกลับไปอัดคนไหนแค่ไปโตเต็งเดี๋ยวกูเอาหมัดชนวัดกันในตัวเพลงเส้นยังกระด่าคนคุยมึงไม่ต้องมาพาไม่ต้องมาอ้างก็ต้องมาแพ้ก็ต้องมาพังไม่ต้องร้องงอแงมาตะแกงก็ได้เดี๋ยวกูจะดิสให้มึงร้องไห้มาเลยก็ได้ไม่มีต่อให้เดี๋ยวกูจะซัดเต็มแรงไงกูแรปฟลิปสลับคำให้มันฮิปให้มันซิกแซกบอกลูกพี่มึงอย่าเก่าเดี๋ยวได้แอดมิดเดี๋ยวกูโดดไปทุบหน้ามึงได้พิกแอคให้มึงทางแกงเข้ามาแรปดิสเคียวมึงทางแกงมากับคิดแคทเมียมึงสวยดีมาแจ๊ดดีส่วนเพลงมึงจะดิสมึงก็ดิสเพราะกูฟิตและไอ้เสี่ยวอยากจะดิสไอ้ชะตาจะขาดเชื่อมึงเตรียมตัวอย่าปากกากระดาษเดี๋ยวกูตัดสิทธิ์เดี๋ยวกูกากระบาดคือเพลงมึงดูโง่มึงดูกากไอ้สัตว์คนในแก๊งมึงมีแต่ตัวประหลาดอย่ามาติดตัวกูกูก็โรคระบาดพวกไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมึงได้ก็อัดเดี๋ยวกูซัดมึงทีเดียวให้หน้าสะบัดและระดับโลกก็จ็อกอย่ามาเทียบกับสัตว์อยู่ในเกมมันก็ได้ไม่แค่เบี้ยกากาศเสริมให้เขาเรื่องเดี๋ยวได้เดี้ยงไอ้สัตว์และคือปากไม่ตั้งสั่นมาคนเงียบดีกว่ามึงทำตัวเฮี้ยๆเดี๋ยวกูเรียกมาด่าแล้วสัตว์เป็นคนผิดที่ไอ้เฮี้ยมากลางมึงมาต่ำตัวไม่แค่ดินให้มันเตี้ยระดับแล้วคือแกมึงมากาดเดี๋ยวกูซัดให้มันเกลี้ยงตำหนักระดับแค่ตำบลอย่ามาเทียบจังหวัดแรปมึงไม่คมแต่มันเฮี้ยไอ้สัตว์ดินไม่ได้ขึ้นมึงคงเครียดกันหนักแล้วพวกมึง
เฮ้ยนายเอาปืนกระตาขายปะ
พี่จะต้องโดนซ้ายอ่ะ
จะได้อึ้งตอนมึงเทียบประวัติป่ามึงคนดีมันมีหมามาขุดมึงมาน้ำคลองกูมาหาสมุดสัตว์มึงกลัวจัดตอนกูบุกไปหาทำพบว่าจนมึงขาสะดุดเห็นกูไม่สนและสนุกสนานเฮียกูเป็นคนไม่ใช่สวนสนุกแต่มึงมาตอบมาสรุปคำถามตอบมาไม่ถูกแล้วมาหัวจะหลุดแล้วกูเป๊ปน้ำท่อมอยู่ในแก้วเยติที่กูรับไปทุกท่อนเนี่ยมันแค่
อืม
basic กูปล่อยคำแบบมันยังอยู่บนรูดเครดิตกูเตะคำไม่เคยซ้ำมากูเป็น magic เห็นโม้มึงเก่งยังมาดิสแรปโชว์ยิงมึงกระเด็นมึงก็ทิกแท็กโทเธอมาสะกิดเพราะกูอยากโดนเช็คโทษที่กูเทคนิคไม่ได้เรียนเทคโนแล้วกูด่ามึงร้องไห้ไปบอกพ่อมึงไปที่กูลบเพื่อนทิ้งมึงกูไม่ชอบมึงไงคุยอะไรเสือมึงกับข้อมึงไปแล้วกูบอกไหมมึงต้องแปลว่าพ่อมึงตายไงควาย
มั่งเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮียตาย เฮียเฮีย
โยโยโยทำทรงเก่ามี power พอโดนเขาล่อมึงพร้อมไหวแล้วคุยมึงใหญ่ไปเลยกูเย็ดถึงแม่มึงร้องไห้ไอ้สัตว์